นำแสดงโดย สมทวย ขมิบศรี และจันไรศักดิ์
สวัสดีครับ ผมเอกอิสโรนะครับ และนี่คือช่อง YenTeen นะครับ ช่องคลิปการ์ตูนตลกนะครับ ครับผม หากคุณยังไม่รู้ว่าวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนี้จะทำอะไรให้แฟนดี และนี่คือวิธีการที่ผมจะแนะนำครับ มีทั้งหมด ห้า วิธีกัน ไปชมกันครับ วิธีที่หนึ่งครับ ใช้วิธีคลาสสิกตลอดกาลคือให้ดอกไม้และของขวัญที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ
Happy Valentine Day นะจ๊ะที่รัก นี่จ้ะ ดอกไม้
อุ๊ย เขินจังเลย
มีอีกมีอีก นี่จ้ะ ที่ระลึก เล็กๆน้อยๆ
หืม อะไรเนี่ย ถุงยางอนามัย ยาคุม ไอ้บ้า ไอ้ลามก
โอ๊ย
ไอ้ทุเรศ ไอ้โรคจิต
โอ๊ยอ๋อ
วิธีที่สองคือชวนทานอาหารเย็นกับบรรยากาศดีๆครับ
อืม บรรยากาศดีจังเลย เหมือนนั่งอยู่ในป่าเลยค่ะ
เพื่อขมิบสีพี่ทำได้ อ่าน้องคิดตังเลยครับ
โอ้ครับพี่ ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ
สัตว์ พามาห้าสิบบาท <laughs> เออขมิบสีจ๋า งั้นมือนี้เธอจ่าย ไปละกูแวบ
อ้าว ไอ้บ้าสมทวย กลับมานะ
วิธีที่สามครับ คือแกล้งทำเฉยในตอนกลางวัน แล้วค่อยไปเซอร์ไพรส์ในตอนเย็นๆ
วันนี้เราจะแกล้งไม่สนใจขมิบสี ทำงานอย่างเดียวเลย แล้วค่อยเซอร์ไพรส์ตอนเย็นๆไง <laughs> ฉลาดจริงๆเลยกู
ไม่สนใจกันเลย วันนี้วันวาเลนไทน์นะ
จ้า แล้วไง ก็วันธรรมดานี่นา
Happy Valentine Day จ้า คนสวยขมิบสี <laughs> ไปทานข้าวกับพี่นะ
ว้าว ดีใจจังเลย มีคนชวนไปกินข้าวแล้ว น่ารักที่สุดเลยพี่จันไรศักดิ์
ไปแล้วนะเว้ย สมทวย <laughs> คนบ้าอะไรวะ ชื่อสมทวย ชื่อโคตรอัปมงคลเลย บัดซบจริงเลย <laughs>
สัตว์ มึงชื่อโคตรเป็นมงคลเลยนะ ชื่อจันไรศักดิ์น่ะ เฮ้ย ขมิบสี พี่ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์เลย
และวิธีที่สี่ครับ สำหรับคนที่อยู่ไกลๆกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน แนะนำวิธีทำวิดีโอน่ารักน่ารักแล้วเอาไปโพสต์แท็กบน Facebook ครับ
เอาละ โพสต์คลิปวิดีโอน่ารักน่ารักที่เราทำให้ขมิบสีเมื่อวาน ในเฟซเลย แล้วก็แท็กเธอเลย นี่ ฮะ คลิปโป๊ สัตว์เวรกรรม อัพคลิปผิดอัน
วิธีที่ ห้า ครับ ชวนกันไปทำสิ่งดีๆทำบุญด้วยกันเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาแก่กันครับผม
วันนี้เรามาปล่อยปลากันจากที่รัก ทำบุญร่วมกัน เพื่อเสริมดวงชะตารัก
ก็ดีเหมือนกันค่ะ เราจะได้ทำบุญร่วมกัน
เฮ้ย
อาจารย์
สมทวยทำไรอ่ะ
ตกใจหมด
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ ห้า วิธีที่แนะนำ เอาไว้ทำสิ่งดีๆให้กับแฟนนะครับ อย่าลืมนะครับ วาเลนไทน์นี้ความรัก มีให้แก่กันนะครับ อย่าลืมพ่อกับแม่ครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนฝูง หรือว่าญาติพี่น้องต่างๆนะครับ หรือหากใครไม่มีใครก็รักตัวเองให้รางวัลตัวเองในวันวาเลนไทน์นี้นะครับ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คลิปของเราคลิปการ์ตูนตลกอัปโหลดทุกสุดสัปดาห์เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ที่บริเวณ ข้างชื่อช่อง Channel หรือกดติดตามนั่นเองนะครับ หรือ กดบนปุ่ม รูปโลโก้ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ก็ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ โชคดีมีความสุขในวันวาเลนไทน์นี้ สวัสดีครับ